บรรยากาศขาออกจากสวนริมโดมโฮมสเตย์นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำครับ
ริมโดมโฮมสเตย์
มองไม่เห็นครับ นี่คนขับครับ เจ้าบ้าน
เย้
เจ้าถิ่น
<laughs> มัวแต่เล่นกล้องไม่ดูทาง
เก่ง
<laughs> ตาย
น้องนาครับ สมาชิกในรถ น้องแพรอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ กิดครับกิดกิด
ไงนะ
หลังจากเรา adventure กับฝนนะครับ กับ ทาง โอ้ นิดนึง นิดนึง พอเป็นกระสายเสียว ดิฟดิฟ
อะไรเหรอ
หัวพี่นาโขก
อ้าวเหรอ
โคกมง
แบบรถมันเอียงซ้ายไงแต่หัวเราไปเอียงขวาแล้วก็
อ๋อ
เขาเรียกว่าเก้าไอ้นี่
เราจะก้าวออกไปสู่ อารยธรรมใหม่
แต่อากาศหนาวๆอากาศเย็นๆนะหน้ามา
อืม ร้อนๆเนี่ยแบบ
ไม่
หนาวอ่ะ
ช่วงบ่ายเนี่ย
เย็นๆมันไม่มียุงด้วยไง
ไม่มีเปียกเปียก
มันแรง
เออ
จะแบบขี่ม้า
พวกแมลงมันหน้าหนาวมันไม่มาก็กวนมันตายหมด
เฮ้ยเอาเพลงนี้แหละ ยังหาอยู่